คุณโลกับพุกกี้อยู่นี่หรือเปล่า อ้าว เงินกองกลางเราอะ่ะ ผมใช้แล้วนะ ทำแซนด์วิช ถือว่ารับรู้แล้วนะ ผมไปละ เปิดประตูนี้พุกกี้
ดักกี้ โอ้ย ถ้าไม่มี signature ของฉันนะ ฉันไม่ทำนะ
โอ้ยผมหนักเอาไป
ทำไปนะหนูหนู ดักไม่มีบู้อ่ะ
อ้าว กล้องหลอกเหรอ
ไม่รู้ว่าหรือฉันสั่งมาผิด เต็มเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยหน้าเหมือนแกเลยวะ
อุ๊ย นี่แกว่าฉันเป็นซูเปอร์โมเดลเหรอ
นี่มันหมู
อ้วนมันว่าหนูนิดเป็นหมูอ่ะ หนูนิดไม่มีกระจิกกระใจทำอะไรแล้วอ่ะ
มันหมายถึงตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยที่เป็นหมูอ่ะ